สวัสดีครับคุณผู้ชมครับแล้ววันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในช่อง OAT N Game กันเหมือนเดิมนะครับผม เย้ ซึ่งเราก็มาอยู่ใน game แนว Battleground นั่นเองนะครับที่ชื่อว่า Legend Battleground แต่ว่ามัน สามารถเห็นหน้าได้ นั่นเองนะ แล้วที่เห็นตรงนี้ก็คือผมเสียบจอยไว้นี่นะเอาไปเล่นเพอร์ออกไซด์ตอนเปิดกระเป๋านั่นเองนะ เราก็จะมาทดลองเล่นกันเอง กับ game Legends Battlegrounds ไม่ธรรมดา ตัวละครมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะตอนนี้ skill แรก Dragon Rush skill 2 Tiger Palm แล้วก็ Panther Combo เกมที่สามารถหมุนหน้าได้ถือว่าเป็นอะไรที่เยี่ยม แล้ว skill 4ท่าเคาน์เตอร์ ยังไม่เคยลองใช้เลยสักครั้งหนึ่ง อยากลองเห็นท่าทุ่มลงกับพื้น ธรรมดา 1 2 3ถ้า Finish Tiger Palm ปักลงดินเลยนะครับจังหวะนี้ เก็บเกต ulti คลิปนี้ก็อาจสั้นนิดนึงครับเรามารีวิว skill นั่นเอง skill counter นี่ น่าจะไม่ได้ทดลองใช้ในคลิปนี้ แล้วก็ดูการ finish ด้วยนั่นเอง 1 2 3ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อ้าวเอ้ยเนี่ย โอ้ยหลบได้เฉยเลย เลือดเหลือน้อยกว่า10แล้วก็ท่าแรก Dragon Rush ไอ้ combo ใส่เลย ปักดินเหมือนเดิม โอเค ได้มาแล้วท่า ultimate แต่ว่าก่อนที่เราจะใช้ท่า ultimate มาดูท่าปิดของ Panther Combo กันดีกว่า โอ้ Dragon Rush ใช้ไม่โดน อ๋อ ยังใช้ระยะใกล้ศัตรู นี่แหละ Panther Combo ไอ เรียบร้อย จมดินอีกแล้ว เรามาลองใช้ท่า ulti กันดีกว่าจม นั่งสมาธิ หยินหยาง ปิวเลย ดัมมี่ปิวเลย คลื่นพลังสีดำ ดาก้อน อะไรไม่รู้ ต่อยรัวๆ เป็นท่าที่เท่จริงเลย นี่ มีฉากกระดูกหักด้วย บ้านเมืองพังได้ เพิ่งรู้ ดอบ ปิ้งแฟลก ฮะ What the hell ดัมมี่อยู่ไหนน่ะอ๋อนี่ตายแล้ว โอ้ สกายฟอลบอม เอ้ย สกายฟอล
แม่กลับมาแล้วโอ๊ต
ท่ามังกร โอ้ ท่าติดมาไปแล้ว เอาว่าถ้าเกิดงั้นสำหรับคลิปนี้แล้วคงต้องลากันไปก่อนนะ เนี่ยคลิปสั้นแค่นี้แล้ว แต่ว่า เราแค่มารีวิว skill นั่นเองนะมะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปอะไร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่อง OAT N Game กันด้วยนะครับ ผม บ๊ายบาย